สวัสดีจ้าพี่น้องมากิน ตำสะไบนางไข่เยี่ยวมาจ้า มาเด้อ ไข่เยี่ยวมาได้ดิพี่น้อง อืม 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 อันนี้จะเหนียวจังหน่อยเนาะ พริกหวาน ถาดว่าตุนแต่ยังกินข้าวเกลี้ยง <laughs> นัวครับ มันมัน เงียบเงียบ <coughs> มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเคยว่าไข่เยี่ยวม้ากินหลายก็บ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นบ่บุล่ะแม่นบ่จ๊ะอันนี้เพิ่นเพิ่นเคย บอกสู่ฟัง โดนๆเพิ่นเอาค่อยกินอันนี้ก็ได้ อืม คือขา <coughs> คือขาแล้ว ขี้กระตือคือห้องอกๆอยู่ อืม อ้าว อืม มื้อนี้กินเงียบจ้ะ <coughs> บ่บอกกินอย่างเดียวเลิกแล้ว <laughs> ห้าทุ่มแล้วห้างนี่ ถ่ายคลิปนี่ห้าทุ่มนี่เพิ่นเป็นไงก็ออกมา ลาคุณไหนไปแล้วบ้าง ก็จะเป็นนอนเนาะ ห้าทุ่มอยากกินแนวแซ่บๆ เลยเปิดเบิ่งตู้เย็นเอามันเหลือ จะไปนั่งกับใคร ไข่เยี่ยวมา ก็จัดเลยสิคะ ตำแต่น้ำมะขามเปียก น้ำมันหลายๆมือนี่ ปวดกรามแทนบ่พี่น้อง <laughs> มันส่งจากเหนียวมือนี่ ลวกบ่ได้ที่บ่ หือข่อยลวกแล้วข่อยบ่ได้แช่ น้ำนอกเย็น อากาศ <coughs> อาทิตย์นี้บ่ดีนะ ว่าจะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกไม่ได้ไปอากาศบ่ดีพี่น้อง เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวฝน ทั้งหนาวก็พ้องกัน เดี๋ยวมันซัมเมอร์อีหลีกัน มาถ่ายคลิปข้างนอกหลายๆ อืม พอละ บ่ดำดอกมันเนี่ย <coughs> ให้มันเหลือไล่หาดเนี่ย <laughs> น้ำประคำ มันจะกี่ยอด ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ซับสไครต์นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้พอ คลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันที่หน้าสวัสดีจ้าบาย